ครับสวัสดีครับผมสิงห์บ้านสวนนะครับก็ ครับต้องขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกอีกครั้งนะฮะ ที่รับชมหรือรับฟังคลิปของสิงห์บ้านสวนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปต่อไปนี้คือพระเนื้อชินนะฮะ พระเนื้อชินคือพระร่วงรางปืนฮะ เป็นเนื้อชินลำดับหนึ่งลำดับหนึ่งเลยนะครับของพระเนื้อชิน เนื้อตะกั่วสนิมแดงอ้าวรับชมกันได้เลยนะครับรับชมพระร่วงรางปืน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย ครับชมกันได้เลยครับ นี่ ร่วงรางปืนอาชมกันได้เลยอ่าชมกันทีละสี่องค์ห้าองค์ไปเลย พระ กรุเดียวกัน <laughs> ต้องคล้ายคลึงกันนะครับลักษณะเนื้อลักษณะสนิม อ้าวลักษณะพิมพ์ มี ฐานกลางกับฐานสูง <laughs> ฐานเตี้ยฐานกลางฐานสูง มีทั้งหมดสามพิมพ์ <laughs> ทั้งหมด ลำดับแรกเลยลำดับแรกเลยอ้าวมาดูอะไรกันก่อน ฐานเตี้ยก่อนดีกว่า ฐานเตี้ยนะครับนี่ฐานเตี้ยดูจากลักษณะตรงไหน นี่ลักษณะของฐานมีชั้นเดียว นี่นะฐานเตี้ยมีชั้นเดียวนะครับนี่นี่ฐานเตี้ยมีชั้นเดียวตะกั่วสนิมแดงอ้าวฐานกลางมาดูกัน ฐานกลางนะครับนี่ฐานกลางก็ สองชั้นสองชั้นนะฐานกลางสองชั้นนะครับอ้าวลำดับต่อไป ฐานสูง นี่ฐานสูงสามชั้นไปเลยอ่านี่ หนึ่งสองสามนะครับมีทั้งหมดหนึ่งสองสามฐานเตี้ยฐานกลางฐานสูง อ้าวเราจะมาพูดเรื่องฐานสูงกันเลย ฐานสูงกันก่อนพระร่วง หดน้อยหดน้อยจะได้ชมเต็มองค์หดหน่อย พระร่วงรางปืนนะพระร่วงรางปืน จังหวัดสุโขทัยเนื้อตะกั่วสนิมแดง <laughs> นี่นะครับตะกั่วสนิมแดงพระแท้ดูง่ายพระแท้ดูง่ายครับเพื่อนสมาชิกดูยังไงอ้าวตะกั่วสนิมแดงดูยังไงอ่ะดูทีละสององค์ไปเลย ดูกันทีละสององค์จะได้เข้าใจกันง่ายๆลำดับแรกเลยดูพิมพ์ พระสร้างวาระเดียวกันพิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกันนี่กุเดียวกันพิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันต้องเหมือนกันนี่ เหมือนกันนะครับ พระร่วงรางปืนเนื้อตะกั่วสนิมแดงลำดับแรกเลยรู้อะไรดูพิมพ์ นิยามของสิงห์บ้านสวนนะครับคมชัดลึก <laughs> นี่คมชัดลึกก่อน ลำดับแรกลำดับสองดู พิมพ์ พิมพ์เป็นยังไงพิมพ์เป็นยังไงอ่ามาดูกัน ดูนะครับลักษณะ ขยายขยายหน่อยจะได้ ดูลักษณะอ่ามาดู อ่ามาดู อันดับแรก ดูเส้น ประภามณฑลข้างบน <laughs> เส้นประภามณฑลข้างบนนะนี่นี่นี่ เส้นประภามณฑลข้างบนต้องมีให้เห็นนี่นี่ ต้องมีนะครับแล้วก็ต้องคมต้องชัดนี่นี่ประภามณฑลนะนี่นี่ประภามณฑลนะครับเกิดจากบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกัน นี่จะมีเส้นประภามณฑลดูสององค์เลยนะครับดูสององค์นี่ตรงนี้ คือกนกของประภามณฑลอันที่สองดูเกศนี่ เกศมวยนะครับเกศชั้นสองชั้นสามชั้นเป็นศิลปะขอม ศิลปะขอมอ้าวดูหน้าผาก นี่หน้าผากตรงนี้นูนเด่นยุบนี่ดูลักษณะนะ ดูลักษณะตาเป็นเม็ด <laughs> ดูตาเป็นเม็ดจมูกชัดเจนมีตามีจมูกให้เห็นอ่ะดูลักษณะ ปาก สององค์นะครับลักษณะ พิมพ์อ่าต้องมีเส้นคอนะนี่เส้นคอเส้นคออยู่ตรงนี้นี่นี่เส้นคอตืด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 มาตั้งหน้า <laughs> ส่งเครื่อง <laughs> ส่งเครื่องนะ อ่านะลักษณะดูต่อไป มือซ้าย <laughs> ดูลักษณะมือซ้ายทิ้งดิ่งลงมาเลยทิ้งดิ่งลงมานี่มือซ้ายทิ้งดิ่งนะทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งลงมาจะเห็นนี่นี่ เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นของนิ้วมือยาวลงมาเลยยาวลงมานี่ถึงนี้นี่นะมือซ้ายนะมือซ้ายทิ้งดิ่งลงมามือขวาประทานพร เป็นพิมพ์ประทานพรนะครับแตะที่หน้าอกนี่นี่หน้าอกต้องมีนิ้วนะครับเห็นนิ้วชัดเจนเห็นนิ้วชัดเจนเลย ลำดับแรกต้องคมชัดลึก ป้องกันพระถอดพิมพ์ <laughs> อ่าดูพิมพ์นะครับอ่าดู ประคตพุงป่องนะพุงป่องมีสะดือนี่นี่ดูสะดือ อ่านี่เป็นศิลปะขอมมีสะดือนะอ่ามีสะดือลักษณะ สององค์เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกัน <laughs> นี่นะนี่นะ อ่ะ มาดูอีกลักษณะหนึ่งว่าอ่า นี่ ดูพิมพ์นะครับลักษณะของพิมพ์ เท้าซ้าย อ่ะดูลักษณะเท้าซ้าย เท้าซ้ายจะมีกำไลนะเห็นกำไลอยู่ตรงนี้กำไลนะครับนี่กำไลต้องมีนะครับพระไม่ได้ถอดพิมพ์ต้องมีกำไล เท้าซ้ายเท้าขวาเห็นกำไลนะครับเห็นกำไลนี่ นี่นะมีเส้นตรงกลางเส้นจากประคตมานี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าประคต เส้นตรงกลางก็ไล่ๆลงมาสองเส้นสามเส้นสบาย <laughs> สบาย นี่ เป็นพระชินปางประธานพร ลำดับหนึ่งของพระเนื้อชินอ่านี่นี่ อ้าวดูข้างหลังกันเลย มาดูข้างหลังกันเลยว่าเป็นอย่างไรนี่ ล่วงลางปืนเนื้อตะกั่วสนิมแดง <laughs> นี่พระที่เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกัน เหมือนกันอย่างไรมาดูมาดูอันนี้เป็นบล็อกหลังนะ บล็อกหลังน่าจะเป็น ไม้ใช้ไม้กดเพราะเป็นเสี้ยนอ่าเป็นเสี้ยนลายไม้ไผ่นะครับ พอเทบล็อกหน้าเสร็จอ่าใช้ ใช้ไม้กด กดเพื่อให้เนื้อ เข้าสนิทกับแม่พิมพ์ นี่ <laughs> นี่ ดูนะครับอ่าดูลักษณะตรงนี้อ่ารอยตำหนิจะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆตำหนิที่เกิดจากไม้นี่เห็นไหมตำหนิเส้นตรงนี้อ่าเนื้อนูน ตรงนี้นะครับมีเนื้อนูนอ่าตรงนี้ก็มีเนื้อนูนนี่ จะกี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันเพราะเกิดจากบล็อกเดียวกันอ่าดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่นะสองเม็ดตรงนี้นี่เกิดจาก นี่นี่ตรงนี้นะ หนึ่ง สองห้าสามตรงนี้เม็ดหนึ่งแถมไปอีกเม็ดหนึ่งดีดูลายให้ดีนะครับเพื่อนสมาชิกดูลายไม้ให้ดี อ้าวมาดูเม็ดตรงนี้ อืมถ้าเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกันนะครับเอาเม็ดตรงนี้ เม็ดตรงนี้นี่อ่าเม็ดตรงนี้อีกเม็ดตรงนี้เม็ดตรงนี้นี่ นี่ เม็ดเหมือนกันหมดเลยนะครับเม็ดเหมือนกันหมดอ่าดูลักษณะ ลายเสี้ยนไม้ นี่ อ่าจุดชายตั้งจุดที่เขาดูกันเนี่ยอ่าเสี้ยนไม้แตกนี่ตรงนี้จะมีเสี้ยนไม้แตกนะแตกเล็กๆเล็กเฉียงขึ้นไปนี่ เฉียงขึ้นไปเสี้ยนไม้แตกตรงนี้เล็กๆอ่าตรงนี้ก็จะมีนะครับเสี้ยนไม้แตกนี่เล็กๆเล็กๆเฉียงขึ้นไปนี่ นี่เฉียงเฉียงเฉียงลงมาตรงนี้นะจะมีเส้น นี่จะมีเส้นไม้แตกตรงนี้อ่าลายกด เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงอ้าวเรามาดูสนิมกันอ่ามาดูด้านหน้าก่อนลำดับแรกดูพิมพ์ลำดับสองดูเนื้อ ดูสนิม อ่านี่เขาเรียกว่าตะกั่วสนิมแดง <laughs> ไข่ขาวนะตะกั่วสนิมแดงเนี่ยถ้าของแท้ จะเป็นธรรมชาติอ่าธรรมชาติยังไงดู เนี่ยโทนสีนะครับอ่าตรงนี้แดงเข้มตรงนี้ดำ อ่าตรงนี้ถูกกระเทาะนี่คือความเป็นธรรมชาติของ พระกรุ ไข่ขาวไข่ขาวอะไรนี่ไข่ขาวตรงนี้ตรงนี้เห็นสีขาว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 จับแล้วลื่นๆ <laughs> ระวังนะไข่ขาว ตะกั่วสนิมแดงนะครับพอหล่อปุ๊บอายุ ท่านก็โอเคหกร้อยเจ็ดร้อยปี <laughs> นี่ ก็ต้อง มีไข่ มีไข่นะ ไข่นี้เกิดจากอะไรไข่นี้เกิดจากขึ้นมาจากเนื้อก่อนพอเนื้อเสร็จปุ๊บถึงเป็นสนิมแดงนี่ เนื้อตะกัวไข่ขาวแล้วก็สนิมแดงนี่สนิมแดงอยู่สุดท้ายเลยนะครับมีทั้งหมด สามชั้นชั้นแรกคือเนื้อตะกัวชั้นที่สองไข่ชั้นที่สามสนิมแดงนี่ ดูลักษณะของสนิมนะครับแล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติของ พระนี่ พระที่เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกันอ่ะมาดูอีกองค์หนึ่ง มาดูสามองค์กันไปเลยดูพระต้องดูหลายๆองค์นะครับจะได้มีข้อเปรียบเทียบ ว่าเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรนี่ หดน้อยหดน้อยหดน้อยนี่ นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง ลักษณะของสนิมก็ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา บางองค์ก็จะออกสนิม สีแดงลูกว่าแก่บางองค์ก็ลูกว่าจางๆฮ่านี่ แต่พิมพ์ต้องถูก อ่าพิมพ์ต้องถูก ลักษณะสามพิมพ์สามองค์นี้ครับเกิดจากพิมพ์เดียวกันแม่พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันนี่นี่ นะครับ พระแท้ดูง่ายเพื่อสมาชิกดูง่ายถ้าเราเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจโอเคว่าแท้เป็นแบบนี้ และเก๊เป็นแบบนี้ไม่ต้องใช้กล้องนะครับพระแท้ดูง่ายอ่ะดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังกันทั้งสามองค์เลยว่าเป็นอย่างไรนี่ หลังไม้นะหลังเส้นไม้นี่อ่ะมาดูด้านนี้อีก อ่ะหลังสามองค์หน้าหนึ่งองค์ นี่อ่ะมาดูกัน นี่นะนะ พระเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกัน <laughs> นี่ นะครับ อ่า อ่ะ เอาฐานเตี้ยมาดูกัน ฐานเตี้ยกับฐานสูง <laughs> นี่ฐานเตี้ยกับฐานสูงนะเอาฐานเตี้ย หนึ่งองค์ฐานสูงหนึ่งองค์นี่ ในลักษณะฐานเตี้ยนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ทุกอย่างที่เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันต้องเหมือนกันนี่ ลักษณะฐานเตี้ยนะครับ ฐานกลางอ่าหยิบฐานกลางมาไม่ได้หยิบฐานเตี้ยมาอันนี้ฐานกลาง อ่ะเอาฐานเตี้ยมาดูกันอีก จะมีฐานสูงฐานกลางฐานเตี้ย นี่ลำดับแรกมาดูฐานกันเลยมาดูฐานกันก่อน นี่นะ องค์นี้ฐานสูง องค์นี้ฐานกลาง องค์นี้ฐานเตี้ย <laughs> นี่ เกิดจากบล็อกเดียวกันนะครับสำหรับฐาน คนละฐาน <laughs> คนละฐานนะ มีฐานสูงฐานกลางฐานเตี้ย นี่ <laughs> นี่นี่ เกิดจากบล็อกเดียวกันบล็อกตัวผู้นะบล็อกตัวผู้เดียวกันแต่บล็อกตัวเมียอาจจะคนละบล็อก <laughs> คนละพิมพ์ คนละ บล็อกตัวผู้นะอันดับแรกต้องทำตัวผู้ก่อนนะไปกดเป็นบล็อกตัวเมีย บล็อกตัวเมียอ้าองค์นี้เป็นอะไรองค์นี้เป็น หลังเรียบหรือหลังลายผ้า <laughs> นี่ อันนี้หลังลางปืนนะครับหลังลางปืนหลังเรียบหลังลายผ้าเอามาดูกันว่าหลังทั้งหมดมีกี่หลัง มีหลังเรียบหลังลายผ้าหลังลางปืนนี่มีทั้งหมดสามหลัง นี่อันนี้หลังเรียบหรือหลังลายผ้านะนี่ ลักษณะเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อหาเดียวกันมวล ส่วนผสมเดียวกัน ดูง่ายครับพระพระแท้ดูง่าย พระร่วงรางปืนจังหวัดสุโขทัย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดสุโขทัยนะ เป็นพระเนื้อชินที่จัดไว้เป็นลำดับหนึ่งของพระเนื้อชินเลยนะครับ อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม น่าแคล้วคลาดเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพัน นี่ ศิลปะขอมน่าจะสร้างในสมัยขอมนะน่าจะสร้างในสมัยขอม เพราะเป็นศิลปะขอมนะมาดูด้านหน้ากัน มาดูด้านหน้ากันเลยพระแท้ดูไม่ยาก <laughs> พระแท้ดูไม่ยากนะ มาดูกันมาดูกันเลย โดยเฉพาะเนื้อตะกั่วสนิมแดงดูง่ายครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงดูง่ายง่าย ไม่ได้ยากอะไร ลำดับแรก ดูพิมพ์อ่าพิมพ์คมชัดลึก อ่าลำดับสองดู สนิม อ่าสนิมเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง อ่าดูลักษณะสนิมต้องเป็นธรรมชาตินะครับสนิมเป็นธรรมชาติไม่ ไม่ ไม่ดูใหม่ <laughs> มันต้องดูให้เก่านะดูให้เก่า ในเนื้อก็ต้องมีอ้าวหนึ่งเนื้อตะกั่ว สองไข่ขาวสามสนิมแดงคือสนิมลูกว่านี่ สนิมลูกว่านะออกสนิมแดงๆอ่ะพระแท้จับแล้วจะลื่นอ่ะระวังหล่นกันแล้วกันจับลื่นๆลื่นๆนะครับ อ่ะ พระเกจับคงไม่ลื่นนะเพราะ ใช้สีโปไว้ <laughs> ใช้สีโปโปไว้แล้วก็ใช้สีแดงมาทามา พ่นเป็นสนิมแดงธรรมชาติไม่ได้ ธรรมชาติไม่ได้นะ อ่ะสำหรับพระร่วงนะครับสำหรับพระร่วงเวลาก็พอสมควร ผมสิงห์บ้านสวนนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่รับชมคลิปของสิงห์บ้านสวน ก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ ขออภัยเพราะเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่ในการออกคลิป <laughs> ในการออกคลิปออกเองนะครับ คนเดียวไม่มีผู้ช่วยไม่มีคนเล่น ออกคลิปก็ยังไม่เก่งนะ ออกคลิปก็ยังมือสมัครเล่นนะครับ มือสมัครเล่น แต่เอาพระแท้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน <laughs> นี่ สิงห์บ้านสวนการันตีนะครับ แท้ชัวร์ อ่า แท้ชัวร์ไปเลยครับ ต้องขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ